สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เรามาเที่ยว วัดไผ่โรงวัว นี่เดี๋ยวพาไปดูนะ เมื่อกี้พาไปดูสวรรค์ละ คลิปนี้มา มาดูนรกกัน มาดูนรกกัน โอ้โห ดู นรก มาดูนรกทุกคน ดูสระ ขุดสระใหญ่นะ อืม โอ้โห นี่แหละเขาบอกว่า วัดไผ่โรง ใครทำดีก็ได้ เมื่อกี้เราไปดู
สวรรค์
สวรรค์ โอ้โห น่ากลัว ดูสิ ทุกคน ใครทำมาดี ระวังหนา <laughs> เออ โอ้
บิดาพ่อแม่
โอ้ด่าพ่อแม่ อันนี้อะไรเนี่ย เขาน่าจะเขียนบรรเออ เขาก็เขียนบรรยายอยู่นี่ เนี่ย สาย อันนี้เปรตดุด่าพ่อแม่ ดุด่าพ่อแม่นี่ทุกคน ดูเลย ตัดลิ้น อันนี้เปรตฆ่าสัตว์ใหญ่ โอ้ อันนี้อะไร
เปรตคนตาย
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไร
เตะคนตายอ่ะเลย
อะไรไม่รู้ เปรตคนตายนี่เปรตโกหกหลอกลวง
เออ นี่พวกหลอกลวง เสร็จแน่ อืม เดี๋ยวดิ เขาเรียกว่าเปรตสูงจริงๆ วัดไผ่โรงวัวทุกคน มาดูไว้เด้อ ไผ่ มันก็น่ากลัวอยู่หนา
มีกระทะทองแดงเห็นไหมน่ะ
ไหนกระทะทองแดง
เนี่ย
โอ้ มีกระทะทองแดง หืม แต่ย่านแท้ อันนี้ปีนต้นงิ้ว โอ้โห พระเจ้า อย่าว่ามีไม่จริงเด้อเนี่ย ถ้าไม่ ถ้าไม่มีไม่จริงเขาคงไม่ทำไว้หรอกเนี่ยเนี่ยดูดิ ดิ ดิ ปีนต้นงิ้ว อะไรอ่ะ แม่ ขอโชคลาภ เซียมซี นี่สูบฝิ่นบ่
อยู่กันช้าง
สูบกัญชา เสร็จ โอ้ อันนี้ตอน
อืม มีเป็ดต้องใจผัวด้วย <laughs> เป็ดนอกใจผัว
อะไรนะ เปรตนอกใจผัว โอ้โห เสร็จเลย ใครนอกใจผัว ตายปะกองดอง หมาป่าใช่ปะเนี่ย อือหือ น่ากลัวจริงๆนะเนี่ย อันนั้นเปรตอะไรสูงโด่งเด่ง ดูสิทุกคน มันอาจจะมีจริงก็ได้นะ มันน่ากลัวเลยนะ เขาเรียกว่าเป็นคำสอน เปรตมีชู้เนี่ย นี่มีชู้นะนกกัดเนี่ย นกจิก เนี่ยสงสัยหลุดพ้นแล้วมั้งเนี่ยเนาะ มีพระมาโปรด อืม น่ากลัวจริงเนี่ยนี่ มันเรื่องจริงนะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
โกหกหลอกลวงพ่อแม่
เปรต พูดพูดโกหกหลอกลวง พ่อแม่ โอ้ ตาย่าน อันนี้อะไร ช่อโกง
มุสาวาจาวาทาน
โอ้ มุสา ไม่ใช่ สู้ มุสวาท ช่อโกง ประชาชน โอ้ ตาย่านแท้ อันนี้อะไร
เป็ด
เปรตขอส่วนบุญ
เป็ดขอส่วนบุญ
อืม
ตาถลนเลยลูก
ฮะ
ตาถลนเลย
เออ ทำอะไรผิดนะน่ะ วัดไผ่โรงวัวพี่น้อง ตาย่าน พี่น้องป้องปายน่ากลัวเด้อ ใครทำไม่ดีระวังนะ ได้เป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง อะไรสูงสูงใหญ่ๆเนี่ย
มันเป็ดผู้ชายนี่เป็ดผู้หญิง
โอ้โห เปรตผู้ชาย ผู้ชาย อันนี้เปรตผู้หญิง สูงขนาด ทำไม่ดี คิดดีทำดี อย่าไปโกง อย่าไปเอาเปรียบคน นะทุกคน ดูพระสวยมาก เมื่อกี้เราก็พาไปดูสวรรค์นะทุกคน คลิปนี้เราก็พามาดูนรก จะได้รู้ว่า นรกมีจริงนะ เนี่ยสลากพัดเอาเงินมาให้คนนะ ฮะทุกคนดูสิเราได้ เสื้อของสลากพลัสนะเรามาเจอน้องๆ ที่ทำงานให้สลากพลัสนะ
หวยไม่ถูกแน่ถูก
<laughs> หวยไม่ถูกหวยสลาก ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไม่ไม่ถูก แต่เราก็ซื้อ
ได้รางวัลปลอบใจ
ได้รางวัลปลอบใจจาก สลากพลัส เนี่ยน้องๆเขามา ดูดิทุกคนเราได้อะ สลากพลัสให้เสื้อมาหนึ่งตัว เข้าไปได้เหรอ เขาปิดโอ้โหสวย สวยมาก อู้ได้เลขตรงกันเลยอ่ะ เฮ้ยฉันจะเข้าไปซื้อ
แล้วมันจะออกเลขอะไรหกห้ากับสองสี่เนี่ย
ก็มาสองเลข
<laughs> อ๋อข้างบนกับข้างล่างใช่ไหม
เออ เนี่ยน้องๆสลากพลัสเขามาแจกเสื้อทุกคนดูดิ อืม น้องผู้หญิงใจดีเนาะ อืมดูดิทุกคน เขาก็ทำ สวยมาก สวยจริงๆ
วิมานทองหน้าเข้านะ
เออเนาะ เขาน่าจะแบบว่าเปิดวันเสาร์อาทิตย์ป่ะ
ไม่ไม่แน่ใจเพื่อนนี่มันกี่โมงแล้วสี่โมงวะ
อ่า เขาปิดแล้วมั้งนะ
สี่โมงก็ปิดเลย
อืม สวย เดี๋ยวโอเค
อยากให้ให้กากินหรือว่าไงจ๊ะเนี่ย
อะไรนะสาวใส่ให้กา
สาวไส้ให้กากินอ่ะ
อันนั้นน่ะสิสาวใส่ให้กากิน
โอ้ยนั่นมันผิดลูกผิดเมียเขามันก็มี
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายใครกดไลค์กด subscribe ขอให้ถูกรางวัลลอตเตอรี่ที่หนึ่ง